แต่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้ก็แบบ ก็เป็นวันแบบเดี๋ยวเราก็จะได้พัก React ไปแบบวันสองวันแล้วเราก็กลับมา React ใหม่ในวันที่ 7 ก็คือ EXO นะฮะแต่วันนี้นะคะเราก็เอามา React วงจากค่ายเดียวกันเลยนั่นก็คือ NCT 127 หรือ NCT 127 นั่นเองนะคะมากับเหมือนไป collab กับ ใครนะ เป็น ศิลปินอีกค่ายหนึ่งปะแป๊บนึงนะ ศิลปินอีกค่ายหนึ่งเปล่า ใช่เป็น ค่ายเพลงอิสระ นะ โอเค Dynamic Duo นะ ก่อตั้งโดยได โอเค ชื่ออ่านว่าแป๊บนึงนะ ชื่อค่ายอ่านว่ายังไงอ่ะขอ translate หน่อย
Amoeba culture.
AmoebaCulture นะฮะชื่อค่ายนะที่ไป collab ด้วยนะฮะก็คืออันนี้เหมือนว่าเป็น collab ผ่านค่ายนะก็คือเหมือน AmoebaCulture เนี่ยเป็นคนช่วยมีส่วนในการทำเพลงผมไม่แน่ใจคือมันน่าจะเป็นการ collab กันนะฮะชื่อเพลงว่า Save นะฮะก็คือเป็น NCT 127 X กับ AmoebaCulture นะฮะกับเพลง <laughs> กับเพลง Save นะฮะขอปรับ อะไรหน่อยโอเคถ้างั้นนะคะเราไปดู Save จาก NCT 127 แล้วก็ AmoebaCulture กันได้เลยค่ะ Let's go มันเหมือนเพลงหนึ่ง มันเหมือน ทำจังหวะอุ้ยแจยอนจังหวะมันเหมือนเพลงหนึ่งในเป็น girl group ใน gen ประมาณ gen 2อ่ะอุ้ยยูตา หล่อมาก อันนี้น่าจะเป็น แฮชาน โอ้ยจอนนี่ โจยอง แฮชานหล่อมากเลยอ่ะ อุ้ยทายง หล่อมาก แต่ฉันสงสารมาร์กอะมาร์กคือแบบ คือเป็นคนใช้หนี้ให้ SM เลยอะคือ Dream NCT Dream ยังไม่จบด้วยมั้งโปรโมทอะหรือเปล่า จบหรือยังนะไม่แน่ใจอะ อันนี้ Hachen จงอู จงอูหล่อมาก จงอูหล่อมาก มากพ่อหนุ่มแคนาดานะ โอ้โหหล่อมาก เทอิลหล่อมาก ไม่รู้พูดชื่อหมดไหมนะแต่รู้สึกว่า หล่อว่ะทุกคนหล่อทุกคนเลยอะ มี9 คนอะ ไม่รู้พูดใครไปแล้วบ้าง ก็คือตอนฟังแรกๆอะ แรกๆมันยังแบบเฮ้ยยังดูไม่ใช่ NCT พอท่อนฮุกอะมันรู้สึกว่าNCT มาก็คือเพิ่ง น้องดีมไปก็คือฮอตซอส คนไข่เจียวยังไม่จบเลยจ้ะ แทยงหล่อมาก MV คือดูอนาคตมากเป็นแบบอยู่ในยานอวกาศ ก็คือ SM หลังๆเนี้ยจะทำออกในธีมอวกาศ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Save จาก NCT กับ AmoebaCulture นะคะ Amoeba ใช่ไหมฉันพูดถูก AmoebaCulture ใช่ไหม
Amoeba culture.
AmoebaCulture คือแบบเฮ้ยมันแบบ ฉันพูดชื่อถูกไหมนะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะไล่นะที่ฉันเห็นนะ ที่ฉันเห็นแป๊บนึงนะ ที่ฉันเห็น เดี๋ยวมี แจยอน แทยงยูตะ โดยอง จอห์นนี่ แฮชานแทอิล แฮชานแทอิล ใครอีกอะ ใครอะมาร์ค ใครอีกคนนึงใครนะอีกคนนึงอะแม่ จองอู นะก็เอาพูดพูดครบ น่าจะครบแหละนะคะสำหรับเพลงนี้ มันดูมีความเป็นเพลงไอ้นั่นอะแป๊บนึงนะฉันขอหาก่อน มันมีจังหวะหนึ่งจังหวะแรกๆมันคล้ายเพลงนี้เว้ย เป็นของเกิร์ลกรุ๊ปยุคนู้นเลยล่ะ แบบ gen 2 gen 1 gen 2อะ gen แรกๆเลยอะเพลงก็คือปี2 2010อะ เพลงเก่านะ เมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงชื่อเพลงว่าอะไรนะ
Abracadabra.
Abracadabra นะฮะก็คือแบบเนี่ยมันมี เดี๋ยวไม่ใช่ตอนเนี้ย เนี่ยมันมีความเป็นจังหวะแนวเพลงเก่าๆอ่ะ ทำนองมันมีความ มันมีความเป็นแบบออกแนว ออก เนี่ยจังหวะเนี่ยมัน คือมันไม่ได้คล้ายกันแต่บีทมันแบบมันพอเป็นจังหวะแบบประมาณนั้นก็คือแบบเฮ้ยมันทำให้นึกถึงเพลงนี้คือนี่ฟังเฉพาะตัวนี้นะแต่ว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นบีทแบบ บีทหนักๆอย่างนั้นอ่ะนะแต่ถามว่าเพราะไหมเพราะมากคือฟังแล้วแบบ มึง แบบหูเคลือบทองอ่ะปลดล็อก skill หูเคลือบทองเลยมึง คือแบบมันดีมากนะคะต้องไปดูนะฮะสำหรับเพลง Save ที่เป็น NCT 127 กับ AmoebaCulture นะคะ สำหรับช่องทางการติดตามของ NCT 127 นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะวันที่ 7 นะคะ EXO Comeback เนาะโปรโมทหน่อยนะคะ So LC ทุกที่นะคะ คำหน่อยก็คือแบบ มึงกูไม่สามารถเดาธีมได้แล้วว่า จะให้ทำยังไงกูงงมากงงเลยอ่ะนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ React EXO นะคะในวันที่ 8 น่าจะเป็นวันที่ 8 นะคะคลิปน่าจะเริ่มวันที่ 8 มันจะลงช้าไป 1 วันเนาะถ้างั้นบ๊ายบายค่ะ
Saving me unconditional. Saving you, saving me, saving me love. Till infinite time. Save you, save me, save our memories. Take you, take me, take us to infinity.